สบายดีพี่น้องสดีเนาะพ่อพ่อกับซองเคยลาคือเก่าพี่น้องมานี่เขามากะจะลืมพี่น้องเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องเคยลาเนาะได้หกากภารกิจแันอันใหญ่ดีกว่า พราะว่าลุงเพิ่นติดธุระอันใหญ่ลวงคือกันเพิ่นก็นเลยยังไงนะมันคือมีเอออันนี้ก็คือตัวไก่ซองโตเนาะข้าวสารสารบาออคือไก่พี่น้องอันนี้ไก,ก,ก่บ่เคยไก่แล้วก็เป็ดพี่น้องไอ้เป็ดนี่ซองโตคือว่าไก่ซองเป็ดซองกับนนะออมันมีเยอะตัวจ้ะ กระทามมึงโอ้กะทามนิดนนเอาไปมือหรือเปล่าลุกมีมีดเมห่อไหนไก็เป็ดไก่ขึ้นมีสามตัใหญ่พ่ามันตวัวหนึ่งบ่สามดลุงให้เอาไก่เมื่อเห็ดให้ข้าจากินอยู่วัดพี่นอง เอาเอาขึ้นวัได้ยันโมอเอาเงินโมสื่อเลยเอามาเฮ็ดก,กินให้ก็เจ้ากินบบอยู่วัดทำบริกินเลือกขันยาก,กินก็ได้แกงใช้มังหงมังหงกับมังหงในวัดเลยเป็ดต้มยังว่าไก่แกงไปลูกพี่มาเลยไป ออกเดินทางเอาคองอีกบย่าทานนันบุยังบ่มมือพี่น้องเลยแม่นบอตานี่กะไลอรกับจองแต่กาก็ได้นี่เท้าบกก้องเฮาอืมกว่าทางเีเียคับเอาเมือว่ะอันนี้ไหนอันนี้มบตาเราซื้อหน้าหมิงบอเออยมิงบ่เชื่อเหง เมื่อวัดก็มาให้กี้ข่าแล้วไหม,บบมได้ยุได้ให้บึงบ้านน้ำตอนนี้กำลังสีเขาว,วัดเนาะน้องสลากำลังเอาเสบียงมา จอตนนี้ครับพี่น้องไปพ่อกันอยู่วัดเลยเนาะเพราะวา่านักขนาดเลยปะนอนเลยพี่น้องอานกิน <c oughs> เอ้อราลงไปเลยไหมลมแล้วไก่สามเป็ดสองพี่น้องเลยสามลุงหรอ มาดิไม่กินใครอยากขอาทษละถาดก็ได้ลูกน้อยใครอยากขอาทษละถาดเราไม่เห็ดกินมีสไลด์พวกมีน้ำตาลมีแป้งน้อเอาโดนอีกเอาไปเอาแต่ผู้ยูนี่ก็ได้ ยัง,ง่าเขาเนก็พื้นก็ไผ่ใช่นทานด้วจ <c oughs> ้ะยงไยังกบไผ่เออพูนทานอหั่นกัห่าเยสวัสดีพี่นอกมาถึงแล้ว มาวังหันนี่มาอาทิตไม่คุ้มกินกับแก้วก็ได้กินกับยังเด้สายดีพี่น้องพี่โฟมคู่กลัมีกระไพมกไพมีกระไพหรือท่ามีดด้จซะมีในกลัวได้มาคุมมุญเถิงไน

เฮ็ดแตวไม่เอ้ยคอยอาบ้านนี้คอยสิปหาคอยปูนเลยง้องง้องอ่ใครอยู่รอแข่ซับซื้อขัวเขาเจ้าขั้วมาให้เลยแข่ห้าซับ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 ซ้อนนั้นเนืออ้อยนะแขกมันคือเป็นตัดนี่นะายังเอ้ายัง

นอังเอะไรอเสกโเปิดไมประกาศประกาศเอยวันนบไวฮะที่สองด้จ้ะไปเรานอนพังต่เรมื่อน่ะได้ยินเสียงกเลอเราลงมาเล ข้าวเฮานี่ข้าวร่วนี่เป็นรั่วอคือกันเด้อใช่เกอบเป็นรั่วคบก็ม่เอาเจ้าตึงไว้เจ้าเดียจล ต้องผูมองก้อยปูนเนาะมองผสมปูนมองเขาเคยผสมอยู่ผูแต่ว่าเขากับจังหน่อยเขาก็สิไปคือกันไปผสมปูนพวกขอพวกอย่างเงี้ยเอาเข่าไปเงี้ยบุ๊แล้วยังมาเห็ดอันยอย่ามันเลี้ยเนาะมาข่าไปเห็ดอะไรเลยเมนเอาเข้าไปกับจีป็นยังมันมันบริไกล

อันเป็ดน้ต้มอันนี้นะแกงผักต้มมีผักเงีวๆโลดเอ็มพ่นตู้เด่นเ้ยโจมมาโล่เตาน่ะอือหน่ยน่อยแพอดีแล้วเต่าพอดีเนาะ พอก่อนพอก่อนมุงมยาไม่ม่อีกลม่อีกหนะอ้าวอีกอ่ะอ้าวไี่งีไปเอาผนังนาไม่มีแ่เาะมีรองมุงมีรออนั่นดอกบอกเลาเลยก็ไหนกันเี่ามีมีอันนี้อาี่มีเอะพอดีบานมอดี๋ยวเฮ้ยอบอบมะุะ จะเยหลดนะแหลเอผ้านะีโลดอีอ yeah. ย่าไปทจไอนมีจะดวงมาลงมาแล้วคืออยู s> <S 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 ่ไกลเด้อคือไกลอนึ่จะดวงาลงมาหลดกันแล้วไปต่อใหอีกบ่ โอ้ยเห็ดอ้ยแต่เขาเจ้าเห็ดเดลมืออนนี้จ้ะนีเด้มันเออยังยังบ่นมีผ่านอนนี่มันอ่อนเลย้าวลเ้ห็ดองกันเอา็ดกินบ่ป่ล้ากินไปกิกะล่างมือยากเนาะจับปูนจับปืน ชอยกันพี่น้องเลยผู้เฮ็ดกินกับเฮ็ดผู้เฮ็ดเวียกับเฮ็ดก็ว่าเฮ็ดกินคันบ่เฮ็ดกินกับผู้เฮ็ดเวียกับชอไลกับเลียวมาทั้งข้อตลอดได้สิมีคนมาโ่ขันว่างป้าก็โอ้ยลอยเลยได้มากินอยู่เฮือนปัดบ่มีใครไปหายังคันวันใน้นีเนาะยังว่าเลี้ยวมาเออมีคนมาอ้าผู้เฮ็ดเวียกับมีแห้งเนี้ออืดว่าอิ่มท้องแล้วแหละ เงามันมีหลายแบบแต่เ้าแต่เคยหลานี่ยังไม่เคยกินเผาในวัดจักเถื่อเลยเป็นเห็ดยังกับอะไรกินเมื่อวันนัดเมื่อกินอยู่เฮือนอย่างเดียวเมื่อนี้เมื่อนี้กับจักแล้วบางทีกับเมื่อก่อนเมียเมียย่างเมื่อกับเป็นได้อ้าวอะไรนน้ำปลาทองน่ะมาดหลายเลยอ้าวแจ็คก็ไป หายแล้วลนักติดเลยบ่ติด,ต,ดติดแล้วไทยลูกบวม,มอยู่นี่ไม่ขี่น่าไทยลูกมาหนึ่งโอเค <c oughs> บมมีแนวโลกะมเนหาหาแนวนางที่ปลกตรงมีตังเนาะแตาเเป็นต่บัวขานางย่องยอนีบววีลปวดขามื่อนางขนางก็ยังนอเออนางหันปลาแต่มื่อนางหันปลาซ ต้มเป็ดกับแกงไก่ล right ุงเพื่อน่าชิตามงหงบอกว่าลุงแทกว้านบ้านนี้คือบ่เห็นเพื่นช่วงเช้าม่ได้ออกมาเลยพจากความบ่เห็นมองบไปตัดไม้วิกนะอไม่เห็นจะไปใส่ในนั้ว

ทานบุก้าทานบุก้าบผมาตีบุก้ามึงก่อคือว่าดังแต่ไปตานเขมันก้าทานเพิ่นานเราเอเอชมพ่อทานป้ายิ่งยงเขจะเปิด้น้ำแมงเงาิดเลิเขาจะผสมปูเหมือน ป้าตะคั <Safe rév mark> <n> ่วอะไรนี <ste> <aries> ่นะช่วยชก็เปิดให้คงวันี้เราเปิดเอาลเราเปิดไปหน้าตัคั่วปูนต้่ได้กินกับเป็ดไก่ไแกงไก่แกหนไก่แกงเป็ดต้มเนี่ยเกดการเลยไหมนะหเห้าไหนอเกใจปะ มันบวได้กินหลายคนอน,น้อยอเห็น้อยมักจะไปผสปปมปูนแล้วพี่น้องเลยขอบใจทจุกคนที่เข้ามาเบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์นะจังหวัดาดคลิปใหม่ๆของสองเคยลาลากดะก็น้องสาวหลากพอกันคลิปนาะสบายดี